เป็นไปไม่ได้ นี่มันชิ้นส่วนยุทธภัณฑ์ขั้นเทวะ ทำไมถึงได้มีชิ้นส่วนยุทธภัณฑ์ขั้นเทวะกัน ยุทธภัณฑ์ขั้นเทวะเพียงแค่กำลังหลับไหลอยู่เท่านั้นเอง และมันก็ตื่นขึ้นหลังจากที่ข้าใส่ลมปราณของข้าเข้าไป แล้วยุทธภัณฑ์ขั้นเทวะมีมูลค่าเท่าไหร่กันล่ะ ชิ้นส่วนยุทธภัณฑ์ขั้นราชันจักรพรรดิมีมูลค่า แปดพัน ศิลาลึกลับ ดังนั้นชิ้นส่วนของยุทธภัณฑ์ขั้นเทวะต้องราคามากกว่าสิบเท่าแน่นอน ฉินหนานเนื่องจากชิ้นส่วนของเจ้ามีการก่อตัวครึ่งเดียวของขั้นเทวะ ดังนั้นมูลค่าของมันจึงลดลงอย่างมาก สมาพันธ์ค้ำฟ้าจะจ่ายเพียงหนึ่งหมื่นศิลาลึกลับยังไงเจ้าก็แพ้พนันอยู่ดีนั่นแหละ นี่เจ้าไม่มีความยางอายบ้างเลยหรือยังไง ชิ้นส่วนขั้นเทวะแม้มันจะมีการก่อตัวเพียงครึ่งเดียว แต่ก็มีราคามากกว่าสี่หมื่นนะ ก็ได้ เพราะนี่เป็นเพียงแค่เริ่มต้นเท่านั้น ฟุ่ม เจียงหนานเจ้าเมืองเจียงหวง ใครกันที่กล้าทำแบบนี้ เหิม มันมาจากร้านพนันของพวกเราอย่างนั้นเหรอ หกหูศักดิ์สิทธิ์ หกหูศักดิ์สิทธิ์ เจ้าเมืองเจียงหวง คาดไม่ถึงเลยว่าจะมีคนค้นพบบันทึกทักษะของจอมกระบี่ศักดิ์สิทธิ์ แม้จะมีเพียงแค่เสี้ยวเดียว แต่กลับมีปราณที่น่ากลัวขนาดนี้ เด็กคนนี้เป็นใครกัน แล้วเกิดอะไรขึ้นที่นี่ คือเรื่องมันเป็นแบบนี้ขอรับ แย่แล้วหากท่านเจ้าเมืองอยู่ที่นี่ แม้จะมีผู้จัดการกับนายท่านมู คนทั้งสองคงจะทำอะไรไม่ได้แน่ นี่ข้าต้องแพ้อย่างนั้นเหรอ แล้วก็เขาเป็นคนค้นพบชิ้นส่วนทั้งสอง ไม่ธรรมดาเลย เพียงอายุแค่นี้ แต่กลับมีทักษะดวงตาที่น่ากลัวจริงๆเลยนะ ฉินหนานเนื่องจากเจ้ามีสามอักขระ และมีข้อขัดแย้งกับนายหญิงของพวกเรา หากเจ้ายอมยกเลิกการเดิมพัน และมอบชิ้นส่วนยุทธภัณฑ์ขั้นเทวะ และบันทึกจอมกระบี่ศักดิ์สิทธิ์มาให้ข้า ข้าจะช่วยลบสามอักขระของเจ้าฟังดูดีไหมล่ะ พวกนี้มันน่าไม่อายจังเลยนะ นี่หรือวิธีของสมาพันธ์ค้ำฟ้า หกหูศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่ว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องที่จะยอมรับได้หรอกหรอ ของทั้งสองสิ่งนี้มีค่ามากกว่าการลบสามอักขระอีกนะ เจียงหนานท่านมีสิทธิ์ที่จะคัดค้าน แต่ว่าท่านเองก็น่าจะเกรงใจนายหญิงของพวกเราเช่นกัน เอางี้เป็นไงนอกจากการลบสามอักขระแล้ว ข้าจะเป็นคนกลางในการแก้ไขปัญหาของฉินหนานกับนายหญิงเองฟังดูดีไหมล่ะ หลังจากมอบสมบัติทั้งสองให้กับนายหญิงแล้ว ข้าค่อยไปทับสามอักขระกลับคืนก็ได้ นี่หรือวิธีของสมาพันธ์ค้ำฟ้าของพวกเจ้า น่ารังเกียจสิ้นดีจังเลย นายหญิงของพวกเจ้าเพื่อที่จะได้รับของของข้า นางทำอักขระใส่ตัวข้าและใช้อำนาจของนางทำให้ตัวของข้าประสบปัญหาต่างๆมากมาย และตอนนี้ท่านเป็นคนของสมาพันธ์ค้ำฟ้า มีแผนที่จะปล้นสมบัติของข้าไปจากข้า พวกเจ้าคิดว่าตัวข้ามันรังแกง่ายขนาดนั้นเลยอย่างนั้นเหรอ หกหูศักดิ์สิทธิ์เจ้าเลิกพูดจาไร้สาระได้แล้ว แสดงให้ข้าได้เห็นทีว่าเจ้ามีทักษะอะไรบ้าง เจ้าคิดเหรอว่าข้าไม่มีเบื้องหลังอะไรเลย เข้ามาและข้าจะใช้ตาเชิญจักรพรรดิแห่งการทำลายล้างมาที่นี่ สามหาวการบ่มเพาะเพียงครึ่งก้าวของขอบเขตสู่ขอบเขตราชันกล้าดียังไงถึงมาท้าทายข้า หกหู เมืองเจียงหวงของข้ามีกฎของมันเอง ข้อหนึ่งก็คือห้ามใช้ความรุนแรงภายในเมืองเจียงหวงแห่งนี้ ถ้าข้าไม่ได้กำลังเข้าใจผิดเจ้ากำลังจะแหกกฎใช่หรือไม่ จะเจียงหนานท่าน เจียงหนานเพื่อเห็นแก่หน้าท่านข้าจะลามือก่อน แต่เจ้าฉินหนานตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปสมาพันธ์คำฟ้าจะลบชื่อของเจ้า จากนี้ไปจะไม่มีใครซื้อขายกับเจ้าภายในเมืองเจียงหวงแห่งนี้ และเมื่อเจ้าออกจากเมืองเราจะตามล่าเจ้าอย่างสุดความสามารถเลย ฉินหนาน เจ้ามาทำอะไรที่เมืองเจียงหวงของข้าล่ะ ท่านเจ้าเมือง ข้ามาที่นี่เพื่อเข้าร่วมคัดเลือกศิษย์ของพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ งั้นข้าว่าเจ้าต้องเก็บตานี้ไว้มันจะช่วยให้เจ้าเข้าไปในคฤหาสน์เจ้าเมืองได้ และไม่ต้องกังวลกับสามอักขระของเจ้า ข้าจะเป็นคนแจ้งให้สองพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ทราบเอง หากเจ้าทำได้ดีในการทดสอบ เจ้าจะไม่มีปัญหาในการเข้าร่วมกับพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ ขอบคุณมากท่านเจ้าเมือง ข้าจะจำคำของท่านเอาไว้ งั้นข้าขอตัวก่อน จำไว้ว่าข้าหวังกับเจ้าไว้สูงมาก อย่าทำให้ข้าผิดหวังล่ะ ข้าว่าตอนนี้ถึงเวลาชำระการเดิมพันแล้ว ฉินหนาน ตอนนี้ข้ามีเพียง สองพัน ศิลาลึกลับ และชิ้นส่วนยุทธภัณฑ์ขั้นราชันอีก สามสิบ ชิ้น เป็นไปได้ไหมหากข้าจะจ่ายแค่นี้ก่อน แน่นอน แต่เจ้าต้องจ่ายสำหรับที่เหลือด้วย สมาพันธ์ค้ำฟ้านี่คือศิลาลึกลับของพวกเจ้า พี่หมาเราไปกันเถอะ เอิม